ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกมื้อนี้ ไล่มอง คือเก่าพี่น้อง หาอยากหากินยามแลง นี่แหละเอาอยู่แถวๆเก่านี่ละเลาะๆหมู่นี่ละบ่ไปไกลดอกพี่น้องเอ้ย นี่เลาะแถวนี้ พอได้อยากได้กินแล้วก็เมื่อละมาหาอาหารแลง มาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ จักมีลมเนี่ยจักหน่อยอยู่มื้อนี้ มีลมอากาศก็อยากเย็นอยู่ได้ แต่ก็ยังดีมันมีแดดมื้อนี้ ใครอยู่ คันมือใดบ่มีแดดโอ้หนาวพี่น้องเอ้ย เอา ไปพี่น้องพุ่นเจอกันอยู่พุ่นแหละมองที่ไปทางพุ่นแหละนี่ เจอกันอยู่พุ่นเลย หมดเลยเนี่ย โอเค ปลาขาว งาน ปลาขาว น่ะ ว้า น่ะ ปลาขาว ปลาเก้ง เก้งปลาเก้งโอ้ยลมข้างขึ้นเหนือปลาเก้งไง มันอย่างนี้หิน มาติดขักเอง พัดเลยหินนี่ก็ได้ เอาไว้นี่บ่ลง ปลายังนี่ ปลาคุลาม ปลาคุลามอันนี้ เอามีหินเด็กแค่ หินกับพ่อหินบาด โอ้ย ทางใดเอาทางใดพันคักเถอะ โอ้ หิน <laughs> ปลายังปลาอีไทยนะนี่ ปลาอีไทย นะ เอา โอ้มีฮอดปลาเวียนไฟ เวียนไฟน้อย เอาแล้วนี่ ปลาเวียนไฟอีกแล้ว เวียนไฟน้อย เอา ปลาขาวนี่ละ ปลากดบาด กดน้อย พอดีดึงลอด สักลอด ลอดตา โอ้ ก็ใส่เยก กดน้อย นั่นเอา ปลาเก้งอันนี้ ปลาขาวแม่กระเด้ง น่ะ บอก โกหินนี่เนาะ หินโอ้ ปลากดได้นี่ กดปลากด ใกล้ขาอะไร กดใหญ่ ทางใดนี่ เฮ้ยเลยเอา คิดไว้แหละพี่ ไปการ์ดทะลุนนี่ นะ กด ไป ขาวนี่ นะปลาขาว ปลาขาว ก็มีแต่ปลาขาวอันนี้เนาะ นะ เนี่ยประมาณ ที่ ปลาอย่างไรปลาคูลาม น่ะ เอา ปลาสงเงบาดนี้ เงเนี่ยปลากดนำ ไว้เหือก่อน ปลาสงเง นี่ เอา อวยเหือไปทางนี้เนาะ ลมพัด อวยก่อน ไป ว่าโอเคบาท เงือได้ละ ขอหินบ่ หินบ่แถวนี้ก็ได้ ขึ้นมานำอยู่หิน หินไหม หิน ผมตรงไหน ปลาขาว คูลาม เนี่ย ปลาคูลาม น่ะ ปลาสูตร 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 เอา เอาหินขึ้นมาอีกแล้ว คูลาม น่ะเอา หือ งาน น่ะปลาขาว โอ้ ลุกมือกับ เอา ยิงนี่ เอา ขาว ลอกบอก ขาว ปลาขาว แยงบาด แยงคันธง น่ะ หิน ก็หินขึ้นมา โอ้ขี้เนาะ หนักแท้ ไปพี่น้อง มาเมื่อบานนี่ ปลากับพ่อกินอยู่ดอกพ่อปิ้งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่ดิ แค่นี้อยู่มื้อนี้ก็ได้ พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยคันมา ปลากับแบบเก่านั่นแหละพี่น้องปลาคุลาม ปลาขาวคุลาม ปลากดไปอย่างนั้นแหละ เด้ ในการอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ แล้วแรงแล้วงายอยู่ นะ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ